สวัสดีค่ะดิ <laughs> สวัสดีค่ะ ถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีกเข้ากล้องอีกเข้ากล้องอีก นี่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  โอ้ยชาชามาทักทายท่านผู้ชม ชาจะเอาอะไรแม่บอกชาบอกแม่ดิ ชาบอกแม่ดิแม่จะเอาชาจะเอาอะไร มันเป็นยังไงหายใจเฮือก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 เนี่ยหายใจเฮือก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 เนี่ยนาล่า เขาก็จะแบบเนี้ยเขาก็จะอยู่แบบเนี้ยเขาก็จะอยู่กับเราทั้งวันถ้าเราอยู่เขาก็จะอยู่แบบกับเราแบบเนี้ยเขาก็จะอยู่แบบเนี้ยเขาก็จะอยู่กับเราแบบเนี้ยเขาก็จะอยู่กับเราแบบเนี้ยถ้าตัวหนึ่งเข้าหาแม่ตัวหนึ่งก็จะแบบว่าไม่ได้แล้วก็ต้องหวงก็ต้องอะไร นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยสำคัญเนี่ยตัวเนี้ยสำคัญเนี่ยตัวนี้แบบไม่ได้เลยตัวเนี้ยขี้หวงนี่นี่ตัวนี้ก็อีกตัวเนี่ยตัวนี้ขากระโดดถีบ โอ้ยโอ้ย ถ้าใครโดนกล้องนะถ้าโดนกล้องโอ้โหเปื้อนหมดแล้ว ถ้าใครโดนกล้องนะถ้าใครทำกล้องล้มนะแม่จะตัดขนมแล้วก็ตัดข้าวอันนี้เลยโอเคโอเคมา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 สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนอ๋อสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนโอ้ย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  โอ้ยอะไรเนี่ย บังไปหมดเลยบังยันกล้องน่ะ แล้วก็ชาชาจะมายืนยันแม่ทำไมจะถีบแม่ทำไมจะขวางทำไมหลบสิหลบหลบก่อนหลบก่อนมันไม่เห็นกล้องแล้วหลบก่อน ฮ่า เขาก็เป็นของเขาอย่างนี้แหละ เขาก็จะหวงซิมามา มาหาแม่มาซิมามา ขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยครับซิมาขอมือหน่อยครับ ขอมือก่อนขอมือครับขอมือครับ ซิมบ้าครับซิมบ้าก็ขอมือครับซิมบ้าก็ขอมือครับซิมบ้าก็ขอมือครับให้อะไรก็ให้ขอมาเลยครับ <laughs> ซิมบ้าก็ขอมือครับ เขาก็จะอยู่กับเราอย่างเงี้ยทั้งวันถ้าเราอยู่ไหนเขาก็จะอยู่ด้วยแต่ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวถ้าตัวใดตัวหนึ่งนะอยู่อย่างนานๆเนี่ยเอาอย่างนาล่ากับซิมบ้าเนี่ยถ้าอยู่กับแม่นานๆเนี่ยเอาละทีนี้ ไอ ชาชาเขาก็จะมาละเขาก็จะแบบว่า มาละ อยากได้อะไรขนมก็กินแล้วอาหารว่างก็กินแล้ว อาหารว่างก็กินแล้วจะมาอะไรแม่นักหนาเนี่ยนี่มันก็ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ใหม่นะ